แอนิมอลแฟนซี
สวัสดีครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตนะครับผมสัตว์เลี้ยงต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนกหนูเม่นแคระและสัตว์เลี้ยงอื่นๆนะครับผมในตลาดนัดของจตุจักรนะครับ
อ่านี้ชูกาต้านะครับชูกาต้าตัวละพันสามนะครับ อ่ามี หลายตัวให้เลือกนะครับผม อ่า อ่านะครับอันนี้ก็จะเป็น พวกร้านขายอุปกรณ์สัตว์เลี้ยงนะครับทั้งหมาแมวนี่ตู้เป็นตู้ปลานะครับมีหลายไซส์หลายขนาด มากเลยครับผม อืม อันนี้ก็จะเป็นร้านขายตุ๊กแกนะครับ อ่าร้านนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างใน โอ้มีหลายสี หลายขนาดนะครับผมมีหลายสายพันธุ์ให้เลือกนะครับ น้องน่ารักทุกตัวครับผม เจ้าของร้านใจดีมากนะครับให้เราเปิดดู เปิดถ่ายได้นะครับผมแล้วก็ให้คำแนะนำที่ดีมากสำหรับผู้เริ่มเลี้ยงนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย จนถึง สองพัน บาทนะครับแล้วแต่สี แล้วแต่ลายนะครับผม โอ้แต่ถ้าเป็นตัวพิเศษนะครับก็จะสูงถึง สามพันห้าร้อย ก็มีเป็นบางตัวนะครับผมจะเป็นตัวพิเศษ นะครับ น้องค่อนข้างน่ารักนะครับผมไม่ดุแล้วก็เพาะพันธุ์ง่ายนะครับ ตัวนี้นะครับผม น้องไม่สามารถไต่กำแพงได้เหมือนตุ๊กแกบ้านเรานะครับผมถึงจะชื่อว่าตุ๊กแกนะครับน้องยิ้มด้วย น้องอยากเล่นด้วยนะครับ ตัวนี้ สองพันห้าร้อย ยิ่งลายหายากก็จะยิ่งราคาสูงนะครับผม สวยงามครับ พี่เขาบอกว่าถ้าเกิดมีสองตัวก็ใส่ไปในกล่องเดียวกันเดี๋ยวเขาก็ ผสมพันธุ์กันเองได้เลยครับผม ตัวนี้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะครับดูด้านในนะครับ ที่เจ้าของร้านบอกสามารถโอ้โหตัวนี้เหมือนเสือดาวเลยนะครับ สวย อวบขาวอวบขาวอวบตัวนี้นะครับขาวอวบเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นเหลืองนะครับเหลืองเสือดาวหางติดแดง สวยครับผมมัน อ่านี้เป็นชื่อร้านนะครับ ลิงเน็ตเขียวตัวละ หนึ่งพัน บาทนะครับผม อืม ข้างล่างก็จะมีกระต่ายไทยตัวละ หกสิบ บาทนะครับผม ตรงนี้ก็ร้านขายอาหารสัตว์อาหารนกนะครับผม โอ้ อีกัวน่านะครับผม มีหลายไซส์ อ่า นี่จะเป็นเลิฟเบิร์ด นะครับผมเลิฟเบิร์ด
เยอะนะครับ
เลิฟเบิร์ดสวยๆเลย มีหลายตัวหลายสีให้เลือกนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นกระต่ายไทยครับ อ่า มีหงส์หยก อืม <coughs>
ครับ
อืม น่ารัก
ก็
ครับผม
ตะกร้า
อ่า นี่เป็นเลิฟเบิร์ดนะครับ ทุกสีทุกลายนะครับ
เลิฟเบิร์ด
ตัวละ เจ็ดสิบบาท
เจ็ดร้อย
เป็นไซส์ลูกป้อนนะครับ
นะครับ มากเลยครับสีทุกลาย
อ่า ไม่ใช่ เจ็ดสิบ นะครับ เมื่อกี้พูดผิดตัวละ เจ็ดร้อย นะครับผม ทุกสีทุกลาย กระต่ายไทยตัวละ เจ็ดสิบห้า บาทนะครับผม
ห้า
โอ้ นี่แพงขึ้นหน่อย อ๋อ มีล็อบด้วย ล็อบตัว สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ตัวนี้ ร้านนี้นะครับ อืม กระต่ายไทย
เอ็นดีตัวละ
เอ็น ดี นะครับ เอ็น ดี ร้านนี้ตัวละ สองร้อย ครับผม มีพิราบเดินตัวหนึ่งครับ โอ้ ร้านนี้ sun เยอะมากครับ sun conure เยอะมากครับผม ร้านนี้ sun conure ตัวละ สองพันห้าร้อย นะครับผม มีให้เลือกเยอะมากเลยครับ ไซส์ลูกป้อน Sun conure เนี่ยเป็นนกที่ฉลาดนะครับ สามารถ เราฝึก ฝึกพูดได้นะครับผม เป็นนกแก้วไซส์กลางนะครับ โอ้ ตัวใหญ่จัง นี่ก็ sun conure นะครับผม อ่า ร้านนี้อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย นะครับผม โอ้ มีไซส์เล็กด้วย อือหือ โอ้ วันนี้ sun conure เยอะเนาะ มีเกือบมีทุกร้านเลยครับ sun conure อืม โอ้โหไซส์พ่อแม่พันสามพันห้าครับ โอ้ หมูฮิปโป โอ้ไม่เห็นนานมากละ meerkat นะครับผม ไซส์ลูกนะครับ สองหมื่นห้า ข้างล่าง โอ้ นี่นะข้างล่างเป็น meerkat ไซส์พ่อแม่พันธุ์นะครับ ตัว ห้าหมื่นห้าพัน นะครับผม โอ้ด้วง โอ้ช่วงนี้ด้วงออกแล้วนะครับ ด้วง เต็มเลยนะครับ น้องแมวนะครับผม น้องแมวค่อนข้าง ขนหน้าฟัดมากครับ โอ้โห ตัวนี้นอนกลางกระบะเลย โอ้มีกิฟติดด้วย อืม อันนี้หมาไทยนะครับ หมาพันทางนะครับ ชูกาต้า อืม โอ้งูเยอะแยะเลยครับ งูพันธุ์อะไรมั่งก็ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้จริงๆครับ แต่สีสวยมากเลยครับ สีแดง อันนี้ขาว อันนี้ขายงูค่อนข้างเยอะครับ โอ้ร้านเต่าชูกาต้านะครับ โอ้ หลังเงาทุกตัวครับ ลายชัดมากครับ โอ้เดี๋ยวมาดูปอมกันนะครับ โอ้ กลมกลมจังเลย ในขวดนั่นเป็นอาหารนะครับผม พี่เขาให้อาหารผ่านขวดนะครับ อืม ปอมนี่ แปดพันห้าร้อย นะครับ ปอมตัวละ แปดพันห้าร้อย โอ้ ส่วนบีเกิลนี่นี่นี่บีเกิล บีเกิลที่นี่ สามพันห้าร้อย นะครับผม ที่ถูกเพราะว่า อ่า ขนตรงหางกับมีเป็นบางจุดนะครับ ที่ขนเขา อ่า เป็นโรคผิวหนังนิดนึงนะครับผม แต่รักษาหายแล้วครับ เลยมาขายราคาถูก สามพันห้าร้อย โอ้ กระรอก โอ้ ตัวใหญ่ นกตะกั่ว กรงสัตว์ต่างๆนะครับ เท่าที่เดินดูจตุจักรวันนี้นะครับ ตลาดมีความเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ร้านขายนกค่อนข้างเยอะครับ คนหันมาเลี้ยงนกกันเยอะครับ อืม โอ้โห โอ้โห แกปปี้นะครับผม แกปปี้
อ่า ถ้ายังไงนะครับผมถ้าใคร สนใจสัตว์ชนิดไหนเป็นพิเศษนะครับที่เราไม่ได้ถ่ายในวันนี้ก็เม้นบอกได้นะครับเดี๋ยวเราจะไปถ่ายแล้วก็ไปเช็คราคาสำรวจราคาให้นะครับผมใน อี พี ต่อไปครับขอบคุณครับ นี้ Animal Fancy นะครับขอลาไปก่อนนะครับขอจบคลิปจตุจักรโซนสัตว์เลี้ยงนะครับทั้งนกหมา แล้วก็แมวและสัตว์อื่นๆนะครับอย่างที่เราเห็นกันไป ช่วงนี้ก็สัตว์ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดก็จะเป็นนกนะครับไม่ว่าจะเป็น sun conure lovebird แล้วก็ หงส์หยกอะไรพวกนี้นะครับผม ยังไงก็ฝากคลิปต่อไปด้วยนะครับ